สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Spender 144HT นะครับเป็นตัวนี้นะครับ 144HT นะครับตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับ รองรับ 136 ถึง 174 นะครับย่านแดงไม่รองรับนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้พอดีมือเลยนะครับเล็กจริงนะครับ เล็กจริงเท่าบัตร ATM นะครับ เทียบให้ดูนะครับบัตร ATM เห็นไหมครับ เท่าบัตร ATM นะครับ เล็กดีรถโตนะครับตัวนี้ทีนี้วิธีบันทึกช่อง มันก็ไม่ยากนะครับเราเปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามาเจอโหมดแบบนี้นะครับ มันขึ้น 01 ก็คือหมายความว่ามันอยู่ในโหมด Memory นะครับ เราจะบันทึกช่องไม่ได้ต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ วิธีออกจากช่อง Memory ให้กด V ทับ M ตัวนี้นะครับให้ 01 มันหายนะครับทำพร้อมกันนะครับ กด V ทับ M 1ทีปุ๊บ01 หายนะครับ ทีนี้พอหายแล้วนะครับ ให้เราปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องปุ๊บ ทีนี้ให้เรามากด ปุ่มล่างนะครับนี่ครับ ปุ่มล่างนะครับ ปุ่มล่างแล้วก็ปุ่ม up นะครับ กด 2 ปุ่มนี้แช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ทำพร้อมกัน กดให้มันดังแก๊กนะครับเนี่ย เห็นมันดังแก๊กนะครับกด แก๊กแล้วก็กดลูกศรขึ้นแช่ไว้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ให้มันขึ้น self นะครับ แล้วปล่อยมือปุ๊บ ขึ้น self แล้วก็ปล่อยมือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้กด HL ตัวนี้ตัวปุ่มขวาล่างสุดนะครับ1ทีนะครับ ปุ๊บ มันจะให้เลือกช่องที่ต้องการใส่เห็นไหมครับ ลูกศรขึ้นก็เดินหน้าเห็นไหมครับลูกศรลงก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลัง มันบันทึกได้ทั้งหมด 199 ช่องนะครับ เหลือเฟือนะครับ ให้สังเกตนิดหนึ่งตัวนี้ 001 หมายความว่า ถ้ามีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ก็คือช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับดูอีกช่องหนึ่งครับปุ๊บนี่เห็นไหม002 ก็คือสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ บนแบตเตอรี่ครับ กด003 อันนี้คือช่องว่างนะครับ ถ้าไม่มีสามเหลี่ยมก็คือว่างนะครับ ทีนี้การบันทึกท่านจะบันทึกไว้ช่องที่ 1 ก็ได้ที่ 2 ก็ได้นะครับ หรือจะบันทึกต่อช่องที่ 3 ช่องว่างก็ได้ผมจะบันทึกต่อเป็นช่องที่ 3 นะครับให้กด PTT 1ทีนะครับ ผมจะบันทึกช่องที่ 3 นะ ให้กด PTT 1ทีครับปุ๊บ มันขึ้นไข่ปลามา 6 ตัวนะครับทีนี้ให้กด HL 1ทีนะครับปุ๊บ มันจะให้ใส่ความถี่เห็นไหมครับ ผมสมมุติจะใส่ความถี่ 168475 นะครับ 168 168475 อันนี้ผมจะบันทึกระบบ Simplex นะครับ ก็คือหมายความว่า บันทึกช่องปกตินะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำเป็นบันทึกช่อง repeater นะครับเสร็จแล้วนะครับได้ความถี่ที่ต้องการแล้วให้กด PTT 1ทีครับปุ๊บ มันจะขึ้น off เห็นไหมครับ off นี่ก็คือหมายความว่าให้ใส่โทนนะครับเนี่ยใส่โทน การใส่โทนมันก็จะมี 2 แบบก็คือ Analog แล้วก็โทนดิจิตอลนะครับ ใส่โทนให้กดตรงนี้ครับ HL นี่ครับตรงนี้ 1 ทีครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะเป็น 67 เริ่มแรกเราก็เลือกใส่เห็นไหมครับถ้าเราจะใส่โทนดิจิตอลให้กดซ้ำหนึ่งทีครับเห็นไหมครับ เราก็เลือกใส่แต่ละโทนมันจะมีประมาณ 50 โทนนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่นะ ถ้าไม่ใส่ก็กด HL ปุ๊บให้เป็น off นะครับเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้กด PTT 1ทีครับปุ๊บอันนี้มันให้ใส่ความถี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็น Simplex ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องแก้ไข แต่ถ้าเป็น Repeater เราต้องมาใส่ส่วนต่างตรงนี้นะครับ ภาคส่งตรงนี้ อันนี้เราไม่ต้องแก้ไขนะครับ เราก็กดต่อเลยครับปุ๊บมันก็ใส่ให้ใส่โทนแบบเมื่อกี้นี่ครับ ถ้าเรามีก็ใส่ไม่มีก็ข้ามนะครับ ก็คือกดPTT ข้ามเลยครับปุ๊บปุ๊บ add ก็คือหมายความว่าตัวนี้เราจะสแกนไหมนะครับนี่สแกนก็ใส่ add ไม่สแกนก็เป็นdelete เห็นไหมครับอันนี้ผมเอาเป็น add ไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับกดต่อเลยครับปุ๊บมาเป็น 1 มันมี 1 กับ 0 ครับนี่1กับ 0 1 ก็คือหมายความว่าเราระบบ wide band นะครับ 1 ก็คือ wide band 0 ก็คือnarrow band นะครับผมแนะนำเป็นwide band นะครับเป็น 1 นะครับเสร็จแล้วให้กด PTT 1 ทีครับปุ๊บมันจะมีให้ส่ง high กับ low นะครับhigh ก็คือส่งแรงๆไกลๆนะครับ low ก็คือหมายความว่าแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดเราเฝ้าฟังนะครับผมปรับเป็น high ไว้เลยนะครับ ตัวนี้ส่งไกลๆแรงๆเลยนะครับ เสร็จแล้วให้กด PTT 1 ทีครับปุ๊บก็คือสิ้นสุดก็คือหมายว่าที่เราทำมาตั้งแต่ต้นน่ะ1ถึง10 เมนูเนี่ยครับก็คือหมายว่าเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะบันทึกต่อนะครับ ให้กดเพิ่มนะครับ ถ้าไม่มีก็ปิดเครื่องนะครับอาจสมมติว่าถ้าเพิ่มก็กดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะขึ้นช่องที่4มันก็จะ run อันนี้เราไม่เอาเราแค่บันทึกช่องที่ 3 นะครับแล้วก็ปิดเครื่องครับปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับปุ๊บเข้ามาดูช่องที่เราบันทึก V ทับ M นี่ปุ๊บช่องที่ 3 นะครับ ดูว่า 168475ไหมนะครับ กดลูกศรขึ้น 1 2 3เห็นไหมครับ 168475 วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ